สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมมหาแหม่งครับวันนี้มาพบเจอกันเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมกับแปลง 89 ที่ตอนนี้ออกรวง 100% แล้วนะครับผมเดินทางเข้าสู่ 64 วันนะฮะถ้าตามอายุก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐานนะครับผมเลยอายุ ที่ออกตามปกติสภาพอากาศปกติได้มา 2 วันนะครับผมแต่ถ้า แปลงนี้เราเจออากาศเย็นมานะครับผมในช่วงข้าวเล็กมันก็สตันไปก็ออก 64 วัน 100% ก็ถือว่าสวยนะครับผมกำลังดีเลยนะครับผมไม่ถือว่าช้าไม่ถือว่าเร็วจนเกินไปนะครับผมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำการฉีดพ่นสารนะครับผมรอบนี้รอบสุดท้ายนะครับผมรอบสุดท้ายเป็นการรับรวงเนาะนะครับผมใส่อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวสีที่ผมจะใส่ก็คือผมจะใส่อะมูเล่นะครับผมอย่างนี้ตอนนี้เกสร สลัดหมดแล้วนะครับผมสลัดหมดแล้วนะครับเพราะว่าลมแรงมาก นะฮะลมค่อนข้างแรงนะครับผมกระโชกเลยที่ผมจะใส่นะครับผมเชื้อราผมใส่อะมูเล่นะครับผมใส่อะมูเล่ไป50 ซีซีต่อไร่ ปุ๋ยเกตผมก็จะใช้ตัว8 26 26นะครับเพราะว่า รอบนี้ผมมี8 26 26นะครับผมก็ใส่8 26 26ไป ส่วนที่เป็นหนอนนะครับผมก็จะเติมตัวหนอนม้วนใบนะฮะเป็นลูเฟลูรอนนะครับผมลูเฟลูรอนบวกกับอีมาแมกตินนะครับลูเฟลูรอนบวกอีมาแมกตินแล้วก็จะใส่พวกไตโคเพอร์เข้าไปด้วย ไม่ใช่ไตโคเพอร์ ไตอะโซฟอสนะครับผมเนาะขอโทษทีฮะไตอะโซฟอสนะครับผมที่เป็นกลุ่มหนอนนะครับผมเพื่อที่จะเป็นทั้งนอกทั้งดูดซึมคุมไข่อะไรประมาณนี้นะครับผมถ้าเป็นกลุ่มฮอร์โมนเมื่อกี้ก็เป็นปุ๋ยเกล็ดเนาะ8 26 26มีอะไรอีกเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลครับผมวันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับผมขาดไม่ได้เลยนะหนนี้หนสุดท้ายนะครับผมตอนนี้มีการระบาดมีการเข้าทำลายของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในหลายพื้นที่ดังนั้นตรงนี้นะครับผมพื้นที่ตรงนี้คือห้ามขาดเลยก็คือเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับผมที่ผมจะใส่คือผมจะใส่ไพเมโทซินยี่ห้อเพียวนัมนะฮะเนื่องจากว่าเราจะเน้นการคุมนะครับผมเราจะเน้นการคุมที่นี้นะครับผมถ้า ฝากเน้นย้ำเพิ่มเติมเลยแล้วกันนะครับผมท่านใดที่ยังไม่ได้ฉีดครั้งสุดท้ายนะครับผมก่อนที่จะฉีดเนาะให้แหวกดูนะครับผมเนี่ยพื้นข้างใน มันต้องมีน้ำนะครับผมพื้นข้างในมันต้องมีน้ำอันนี้ก็มีนะครับผมแต่มีไม่มากเดี๋ยวเติมน้ำแล้วก็เดี๋ยวทำการฉีดพ่นวันสองวันนี้นะครับผมจะเติมน้ำขึ้นมาอีกนะครับคือเพลี้ยกระโดดเนี่ยถ้าแปลงใครที่มีเพลี้ยหรืออะไรเงี้ยเราต้องสูบน้ำดันน้ำขึ้นเยอะๆครับผมดันน้ำขึ้นเยอะๆแล้วก็ฉีดกดข้างบนไปด้วยไพมีโทซินบวกฟิโนโบคาร์บนะครับผมหรือหยดจากข้างล่างนะครับผมบางคนแบบถ้ามันมีตัวระบาดรุนแรงเนาะให้ทำการเอาตัวฟิโนบูคาร์บก็ได้นะครับผมผสมน้ำมันเครื่องแล้วก็หยดลงไปใช้ตัวแหวกแทงร่องเข้าไปเงี้ยครับผมแล้วก็หยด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 นะครับผมเพื่อที่จะให้เพลี้ยนั้นวิ่งขึ้นมาจากข้างบนแล้วเราฉีด top ข้างบนลงไปด้วยไพมีโทซินบวกฟิโนอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะให้น็อกนะครับตัวนี้มันจะตายทันทีนะครับผมภายใน 1-2 ชั่วโมงให้หลังนะครับผมเนาะก็เป็นการวิธีกำจัดถ้าใครมีนะแต่ว่าถ้าเราใส่สาร มาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมมันจะไม่ค่อยมีนะครับผมแปลงนี้จริงๆผมก็ใส่มาทุกรอบนะฮะไพมิโทซินตั้งแต่ข้าวหลังแต่กอมานะครับผมข้าวท้องก็ใส่ไปรอบหนึ่งมันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเพลี้ยถามว่าผมต้องใส่รอบสุดท้ายด้วยเพลนัมเพราะว่าตัวเพลนัมเองมันป้องกันได้ค่อนข้างนานนะครับผมเป็นไพมิโทซินที่ป้องกันได้ค่อนข้างนานและมันสามารถที่จะได้ทั้งนอกตัวเลยนะครับผมเพื่อป้องกันการเข้าทำลายแล้วก็มันล็อกไม่ให้ ขามันเป็นอัมพาตแล้วกันนะครับผมมันก็เลยได้หลายอย่างนะครับเราก็เลือกแบบนั้นนะครับผมก็วันนี้นะครับ เดี๋ยววันสองวันก็จะฉีดแล้วนะครับผมก็ดูเดี๋ยวเอาเติมน้ำอีกนิดนึงเพราะว่าน้ำไม่ได้เติมมานานนะครับผมมีตอนนี้เอาแฉะๆนะครับผมตอนนี้มีแฉะๆกลัวว่าเดี๋ยวพอปลายมือมาจะไม่พอ นะฮะเดี๋ยวก็จะเติมมาอีกนิดนึงนะครับผมให้ท่วมประมาณท่วมหลังมือให้ข้าวเข้าน้ำนมเสร็จสับดีแล้วโค้งสวยแล้วเราถึงจะปล่อยให้แห้งแล้วก็เราเก็บเกี่ยวต่อไปนะครับผมหลังจากนี้ก็อีกไม่เต็มเดือนดีนะครับผมเราก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับถ้าตามอายุจริงๆก็คือจะเกี่ยวอยู่ที่90วันเต็มนะครับผมบวกลบ3วันนะครับผมบวกลบ3วันเนาะนะฮะประมาณ92 93วันก็สามารถเกี่ยวได้ถ้าแดดอย่างนี้นะครับผมคาดว่าจะเกี่ยวตรงอายุเนาะนะครับก็ประมาณ93วันโดยเฉลี่ยไม่ขาดนะครับผมและข้าวตัวนี้ก็ออกรวงสวยมากครับคอสุดดีครับนี่เห็นไหมฮะนี่คอรวงสุดดีนะฮะเมล็ดก็ เข้าน้ำนมดีนะครับผมปลายไม่มีขาวนะฮะก็หลายคนหลายท่านถามเนาะว่าทำยังไงก็ ทำอย่างที่ผมบอกเลยนะครับผมสูตรทุกอย่างนะผมพยายามเติมฮอร์โมนเติมปุ๋ยเกล็ดมาทุกครั้งมันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาปลายรวงขาวนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของเชื้อรานะครับผมที่เราส่งคอไปนะฮะก็ตามที่ผมบอกเลยนะฮะช่วงเล็กใช้พวกกลุ่มโพพิเนตเป็นตะโคนนะครับผมนะช่วงโตช่วงกลางช่วงท้องมาก็ใช้ออติว่าไปนะครับผมแต่รอบนี้ใช้ตัวรีเฟกอีโวนะครับผมไอโซพาราแซมบวกกับ ซ็อกซี่สโตบินนะครับผมเป็นสารกลุ่มใหม่นะฮะก็เลยเอามาลองใช้ดูก็ออกรวงสวยมากครับออกรวงสวยมากเนาะนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมฝากไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับผมเนาะเดี๋ยววันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งเน้นย้ำว่าอย่าลืมป้องกันเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลให้ดีนะครับผมวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ